ดูสิ เนี่ย เนี่ย มันเป็นเดือนแล้วมันอยู่อย่างเงี้ย ที่ป้าลงคลิปให้ดูอ่ะ โอ้โห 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 อุ้ย ดูนี่สิ เนี่ย มันแก่แล้ว มันแข็งแล้วค่ะ เนี่ย โอ้ยยังมีดอกอยู่ตรงนี้อีกนะ นี่ นี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยคือหลักฐาน เขาไม่เก็บ เนี่ย ช้ำแล้ว ดูดอกสิ มะเขือเทศเนี่ย อย่าว่าแต่มะเขือเทศเลย อันนี้เป็นปลังนะคะ นี่เป็นชิโซะหรือโอบะเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยป้าเคยคุยกับเจ้าของบ้านหลังเนี้ย เขามีลูก ยังเคยยืนคุยกันเลยค่ะ เป็นคนจีน นี่ต้นโอบะตอนนี้ชัวร์เลย ถ้าต้นงาเกาหลีใบมันจะไม่อย่างนี้ อันนี้มันเป็นโอบะ ถ้างาเกาหลีใบมันจะไม่พับอย่างนี้นะ เนี่ยโอบะ ให้ดูนี่ นี่ <laughs> ดูบวบสิ เขาไม่เก็บ อุ้ย อยากดึงลงมาจังเลยเนี่ย อาม่าไม่ออกมาแน่ ดูบวบสิ นี่ไอ้บ้านอาม่า ม่าไม่ออกมาแน่เลย ทำไงนะ นี่ไงคะบ้านอาม่า ที่วันนั้นยืนคุยกันอาม่าเขามีฟักแฟงลูกเบ้อเร่อเลยลูกนึงอยู่ตรงเนี้ย อาม่าเขาเรียกว่ากัว แล้วตรงนั้นอาม่าเขาก็ปลูกมัน ไม่ออกมา เนี่ยอยากเจอเจ้าของบ้านหลังเนี้ย แต่เจอก็ไม่มีความหมายค่ะ เพราะว่า แต่ความหมายที่อยากเจอคือ ถ้าเจอแล้วได้ขอซื้อเม็ดนี่ไง เม็ดถั่วเนี้ย เม็ดอันเนี้ยค่ะ นี่ เม็ดถั่วแปบม่วง เขาไม่เก็บ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันยังโยงอยู่อย่างนี้อยู่เลย ยังอยู่อย่างนี้อยู่เลย เขาไม่ได้เก็บนะคะ ไปกดออดดีไหมอะ ไปดูบ้านนั้นสิ แล้วอาม่าก็ไม่ออกมาแน่ เพราะว่าอากาศมันหนาว <chuckles> แล้วไปดูก่อน ต้นนี้มันเกิดที่บ้านอาม่าหรือเปล่า ต้นแปบม่วงเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ มันเกิดอยู่ที่บ้านนั้น นั่นเห็นไหมคะ สีม่วงๆอยู่ตรงนั้น มันเป็นเถาอยู่ของบ้านนั้น ไม่ใช่ของอาม่า บ้านหลังนี้แหละที่เขาบอกว่าเขาเคยไปเมืองไทย โอ้โฮ ดูพริกเขา <chuckles> โอ้โฮ ดูพริกเขาสิ งามจังเลยอะ งามมากเลย งามจริงๆดู พุ่มใหญ่มากแล้วดก โอ้ ถ้าอากาศเย็น ถ้าเมืองนี้อากาศเย็นที่สุดเท่านี้นะ อื้อฮือ ผักเอยพริกเอยไม่ต้องซื้อเลย โอ้ งามมากพุ่มใหญ่ด้วย พุ่มใหญ่ค่ะ พริกเนี่ยตำน้ำพริกกะปิก็อร่อย <chuckles> ตรงนี้เป็นมันค่ะ เห็นไหมมัน ใบมันโดนความเย็น โอ้ แล้วดูสิเคล อันนี้เหมือน นี่ไง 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 เนี่ย นี่ค่ะ นี่ โอ้ แล้วมันอุ่นไง เพราะว่ามันโดนกำแพงค่ะ โอ้ย อุ่น โอ้โฮ หลายลูกเลยอะ หลายลูกเลย 1 2 3 อุ๊ย ชอบจัง